สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำบราวนี่ชาเขียวกันแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากนะคะ แรกๆเราก็จะนำไวท์ช็อกโกแลตแล้วก็เนยสดนะคะนำเข้าเวฟหนึ่งนาทีค่ะ คนจนละลายแล้วพักไว้นะคะ มาต่อกันที่ไข่ไก่ค่ะ ใช้เป็นไข่เบอร์ศูนย์นะคะ สองฟองค่ะ วานิลานะคะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ จะตีแค่พอเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ปริมาณส่วนผสมที่ให้ไว้ความหวานกำลังดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มน้ำตาลไอซิ่งลงไปได้ค่ะ ความเร็วที่ใช้ตีเป็นระดับกลางนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ จนไข่และน้ำตาลไอซิ่งขึ้นฟูประมาณนี้เลยค่ะ การทำบราวนี่ให้อร่อยไม่ต้องตีนานนะคะ ตอนนี้ก็จะมาใส่ส่วนผสมที่เราละลายไว้รวมกันค่ะ ก็จะมีเนยสดแล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ตีต่อแค่พอเข้ากันนะคะ ตีจนเข้ากันแบบนี้แล้วก็มาร่อนแป้งใส่เลยค่ะ แป้งที่ใช้วันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์แล้วก็ผงชาเขียวนะคะ ร่อนรวมกันลงไปได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะตีส่วนผสมค่อยๆคนให้เข้ากันก่อนนะคะ จะได้ไม่ฟุ้งกระจายค่ะ ไม่ตีนานนะคะ เอาแค่พอส่วนผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันก็พอแล้วค่ะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์กันเลยนะคะ ระหว่างนี้ให้อุ่นเตา หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไว้เลยนะคะ พิมพ์ที่ใช้ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ขนาด เก้าคูณเก้า นิ้วนะคะ รองด้วยกระดาษไขค่ะ เทตัวบราวนี่ลงไปแล้วก็แต่งหน้าตามชอบนะคะ ของพี่ก็จะใส่อัลมอนด์ไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆมีอะไรจะใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เตาก็ร้อนได้ที่นะคะ นำเข้าไปอบเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดความหนาค่ะ ของพี่ใช้เวลาอบอยู่ สามสิบ นาทีนะคะ พอสุกแล้วก็นำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ พักไว้จนกว่าจะเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นชิ้นกันค่ะ พอตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ก็สามารถเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าใครมีซอสคาราเมลหรือว่าเป็นพวกช็อกโกแลตต่างๆ จะมาแต่งหน้าด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้ของพี่มีซอสคาราเมลเหลืออยู่ค่ะ สำหรับซอสคาราเมลถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรก็ไปกดดูตรงคลิปก่อนหน้าได้นะคะ ตรงคลิปที่มีบราวนี่ซอสคาราเมลลาวาค่ะ พี่ได้ทำไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เหลือจากคลิปนั้นเลยค่ะ สามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้หลายวันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ บราวนี่ชาเขียวค่ะ สูตรทำง่ายอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ